ผมหนามาท่านเขานะครับ
เดี๋ยวเราจะเอาคอนเสิร์ตมาลงที่นี่
ดีไหม เอฟ ซีเยอะ
เอาคอนเสิร์ตโตเกียวป่ะครับ
ใช่
ว้าว อันนี้ก็ เป็นหุ้นส่วนป่ะครับนี่
แมนแมนหุ้นส่วนใหญ่
บอก
อันนี้ก็เป็นหุ้นส่วนเหรอโอ้ยเสี่ยวโตเกียวมาลงครับพี่น้อง อยู่ร้านริมระเบียงนะครับผมริมระเบียงสองริมระเบียงหนึ่งอยู่ใส่ครับ
อยู่ ไม่เอ่อร้าน สวนอาหารระเบียงสองตรงนี้เป็นโซนเปิดใหม่ค่ะ
อืมโซนเปิดใหม่
โซนริมระเบียง
อ๋อโซนริมระเบียงเนาะ
ค่ะข้างในอ่ะข้างในจะเป็นร้านระเบียงสอง
อ๋อมันข้างในมันเป็นร้านนั่นไหนครับ
คือมันเป็นร้านเก่าพี่ เอ่อ
ด้านในมีอีกใหญ่
เอ่อเป็นน้ำตกปลาสระว่าย
ด้านในอ่ะจะเป็น
บ่อตกปลา
น้ำรีสอร์ท
อ๋อผ้าผ้าไปเบิ่งหนะ
บ่อ
ไปไป
ครับ
ไปไปไป
ไปดู
ถ้าผมไปเบิ่งเนี่ยบ่เทื่อน
ไปพี่ออฟไปไป
บ่เทื่อผู้ใหญ่บ้านเพิ่นว่าปิดดีเคได้ไหน
ใช่
ข้างหน้า
มันมีสถานที่นะครับผมมีสถานที่มีโดมที่ที่พร้อมจัดงานนะครับผม
ไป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 
ครับ นี่นะครับผมก็มีสวน สวนเล่นของเด็กด้วยนะครับผมมีมีรถอย่างซีฟู้ด
เอาไว้ให้น้องคุณเอาไว้ให้น้องคุณขับ
รถบิ๊กฟู้ด อ๋อ อ๋อนี่ก็มีรถรถขับได้เลยนะครับนี่นี่สำหรับเด็กน้อยที่มานะครับผมก็จะมี support ไว้ให้นะครับผม โอ้สวยมากนะครับผมสามารถจะมาจัดปาร์ตี้ ใหญ่เลยนะครับผมใหญ่ได้เลยนะครับผม งานมีตรง meeting นะครับผมอาจสิ อยู่นี่ก็ได้ครับผมโคราชนะครับผม อาร์ตยังสวยครับพี่น้อง นี่บอครับเดี๋ยวโตเกียวมาลงนี่บอ
นี่ไงที่จะทำทำ meeting
อืม อ๋อจะทำของวายุเหรอ
ใช่ต้อง meeting
ว้า ว ว้าวพี่นิสาน่ารักมากเลย นี่นะครับผมก็จะเป็น เวทีนะครับผมป๊าดเวทีใหญ่อยู่นะครับพี่ทอง ใหญ่อยู่นะฮะ สามารถทำโชว์ใหญ่ๆได้เลยนะฮะ นี่ เพื่อจะเอาโตเกียวเข้ามาลงนี้นะครับผมสามารถปีกปีกปีกได้นะครับผมเป็นโต๊ะเป็นโต๊ะไปเลยนะครับผม <coughs> ขอบคุณครับ อันนี้ข้างหลังมาเลยอันนี้ข้างหลังนะครับผมโอ้สวยมากเลย
นี่แหละ
อืม
อันนี้พอคอนเสิร์ต
อืม อันนี้ก็จะเป็น ด้านนอก โอ้อย่างสวย ปาดอันนั้นเป็น ของแท้เลยครับนี่ที่จัดคอนเสิร์ต อันนี้เป็นจัดคอนเสิร์ตเลยนะครับ ที่จัดคอนเสิร์ตเลยนะครับผมอันนี้จะเอาโตเกียวมาลงนี่นะครับผมไวๆนี้นะครับผมกำลังติดต่อปาดปาด มองตกปลากันนี่ครับ ปาดตกปลาบึกได้นี่
ได้ปลาพอดีเลย
ปาดไปเบิ่งก่อนพี่น้องเพิ่นไหนปลาบึก อันนี้มีบ่อตกปลาให้ด้วยนะครับผม อ๋อพอดีคนใดพอดีครับพี่น้อง
หนึ่งสองสาม มองกล้องเร็ว เร็ว
น้องเขาเพิ่งตกได้พอดีนะครับเมื่อกี้
เอาปล่อยเลยหายแล้ว
ประมาณสิบห้าโลได้ นี่ปล่อยไปแล้วนะครับ โอ้เป็นมาตก อันนี้เป็นสถานที่ตก ปลาเพื่อนปลาอย่างนี้ครับคุณพ่อ ปลาปลาอะไรครับเมื่อกี้ ปลาบึกเนาะอ๋อ มีปลาบึกด้วยนะครับผมมีบ่อปลาบึกให้ตก ให้วัดกันเล่นเวียงๆเลยนะครับผม ร้านใหญ่มากนะครับ ริมระเบียงโคราชด้วยพี่น้องเด้อ เพิ่นกำลังสิเอาโตเกียวมาลงนี่ครับพี่น้องนี่มองนี่ด้วยนะครับผม
ตกปลาสนใจไหม
อ่านี่ครับผมเจ้าของเพิ่น
พี่ไม่ใช่เจ้าของ
เอาเหรอ นี่นะครับผมเจ้าของเพิ่นอยู่นะครับ ลีลาเพชรอะไรเฮ้ยเฮ้ย
เรียกเรียกขนาดตั้งตั้งใจเบิ่งแห้งแล้ววันนี้พี่พี่พนักงานเราเบิ่งอยู่
โง่
สามรอบ เพื่อนถ่ายคลิปเอาไว้เยอะ
เฮ้ยเฮ้ยแย่บุเล่แย่บุเล่
เฮ้เมื่อกี้นี่เกือบมันปากปีออกจากกันได้ไหม ไงไหน เจิบเจิบ
ไอ้นี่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 
นี่น้องเจนนี่ บ้านผมขึ้น
เร็ว
ทำไมเวลาร้องเพลงแล้วเหนื่อยรูจมูกทำไมมันต้องผึ่งด้วยวะไม่เข้าใจเลยอ่ะ
เป็นเหมือนกันเลยทำไม่ได้แก้ไม่ได้หรอก
เออทำไมมันแก้ไม่ได้สักทีอ่ะหรือว่าต้องตัดจมูกให้เป็นรูเล็ก
น้องเวฟแม่แม่บอกว่าให้กินเยอะๆเวฟ แม่บอกว่าให้กินเยอะๆ
โอ้ยกินหลายแล้วครับนี่กินกุ้งสองตัวคน เอาอีกวะ
ๆรอช่วยได้เหรอ
ไม่มีมาก
อิ่มแล้ว
มึงมันเจ็บมากกูไม่
เดียว
ย่ำหลายแหง
เอาไม่ไหว รอบนั้นกูตัดกูตัดสินใจว่า
วันนี้นะครับผมมี
พี่หนูต้องนั่งโบ
นั่นผมก็จะถามเลย
คุณ
เพราะหนูรู้สึก
แม่
ใครซื้อ
ว่าเวลาหนูเหนื่อยเวลาหนูร้องเพลงอ่ะมันเจ็บตรงนี้ด้วยจมูกมันผุ่ง
บ้านฮักก้องวายุนะครับผมมาเลี้ยงข้าวนะครับผมมาเลี้ยงเขาเป็นเจ้าภาพใหญ่มาเลี้ยงเขาทีมงานโตเกียวมิวสิกทุกคนนะครับ
หนักใจ จิ้มไปกินจะ มันเป็นวันวัน
นี่นะครับผม
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไม่เอาเลยไม่เอาไม่เอา
อันนี้เป็นของ ด้อมกำลังใจก้องวายุนะครับผมขอบพระคุณพี่นิสาด้วยนะครับผมพี่นิสานะครับผมเพิ่นอยู่ข้างนอกครับพี่น้อง
มึงจมูกกูก็ไม่เท่ากันอยู่แล้ว นานเพราะกูฉีดไปแค่อันเดียวกูจิ้มจิ้มจิ้มเป็น
เพิ่นนั่งกันจิบกาแฟอยู่ข้างนอกครับผม
ก็ไม่เอาไม่เอากดมึงน้ำตากูไหลแบบโอ้โหไม่เอาไม่เอา
ปล่อยให้ ทีมงานเฮาได้
พักพักพัก
พักผ่อนหย่อนกายานะครับผม น้องนิสาใจดีเลี้ยงข้าวน้องๆครับผมขอบพระคุณนะครับผม นี่ค่ะ
มา มา มา
จะลางานสักอาทิตย์หนึ่ง โมหน้าใหม่
พักฟื้นอีกเดียว
พักฟื้น
ไปทุบนา
อืม ลางานอาทิตย์หนึ่งล้างปีใหม่เด้อ
ทุบนาเราไปสื่อนาแพนเค้กมาใช้แทน
อุ้ย
เออเออว้าว
ไปจับไปจับหางขาแล้วมาผัด
คุณหัว
จับมาไปจับหางขาแล้วมาผัด
หัวเจากของพี่น้อง นี่
เฮ้ยเบมเหรอ
เฮ้ย
อันนี้ไหนที่บอกจะเปิดมันแตกเปล่า
อ่า
ว่าแมนวะ อันไหนว่าไม่อันนี้ว่าที่บอกจะเปิดมันแตกเปล่า
เอา
มันเปล่าแตกมันวะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี
มันวะ
่
มันโดดให้อย่างปูมันโดดให้อย่าง
โดนขึ้นแล้วกันเสียวิ่งเห็น
เออ
โซโล
อ๋อ
โซโล
โซ่ยงยังยงยังยัง รู้ป่าวว่าสายยาจะเปิดคืออย่าง ไอ้หนุ่มลำโพง
เขารับค่าอะไรมาขึ้น
เออ
ครับผมวันนี้น้องยูริมานะครับผม
เออจะว่ามอนิเตอร์
นี่
เป็นอย่างเดี๋ยวอยู่เป็นจัง
นี่นี่เอ้ยเอ้ยเอ้ย
รักกองไว้ก็คือใจดีแท้ครับผมใจดีมากๆนะครับผมขอบพระคุณนะครับ
ตบ เมื่อกี้เมื่อกี้ นี่วันนี้วันนี้
เออโตเกียวมิวสิคเด้อ
มา เที่ยวเพิ่นไหม เคยขั้นห่วงไหม
ผู้หญิงนี่เลย ถามก็หมดหล่นหนึ่ง
เดี๋ยวก็บอกเอง
จ้า
อ๋อ
จริงๆนะเวลาฉันอยู่
โอ้ยอันนี้เราเต้นยาวเลยนี่
ใช่เพลงไง
กี่ชั่วโมงอ่ะ ห่วงไงเข้าเข้าเข้าบริวารเข้าสิห้องไผ่เนี่ยเข้าสินี่อย่างไผ่เนี่ย
ที่สุดพี่ยิ้มไม่สวย
แกล้งกันเลยนะครับ
ถ้าพี่แบบหน้าตึงอ่ะมันยังดูแบบดูดูหน้ารู้กว่าที่พี่ยิ้มอ่ะ
มาพี่
นี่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 
มันก็ไม่ได้
เออมันเหนื่อยแล้ว โอ้ยน่าหลุดไม่ได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวต้องคิดกับกล้องใหม่แล้วเนี่ย
ซึ่งหลองซึ่งเต้นอยู่กูปวดไม้เลยล่ะ
เอาไปตัดผมมันมา เนาะผมไปตัดผมไหมมันก็เลยเป็นคือเด็กหน่อย มันก็เลยเป็นคือคือเด็กหน่อย
เราจะไป เราจะไปตัดผมอีกอยู่ ทั้งสาขาใหญ่สาขาย่อยนะ
อุ้ยตาใครเลยกับตัดบ่
ตัดตัดผมนั่นตบ
เอ้ยเนาะ เอ้ยตัดผมเสียวมาก
มองเห็นกล้องด้วย
เออ นี่นี่ เข็มขัดนี่คือติด
เข็มขัดเข็มขัดเหรอ
เข็มขัด
ไอ้นั่นก็ได้เป็นแน่นอน ไม่เข็มขัดไหมเอาเลยเอาเอาจากเสือแล้วมาใส่
มันไม่เข็มขัดมันตัดเสือขาดมาใส่มันก็เลยย้อนนั่นนั่น
อันนั้นเหรอไอ้
นี่นี่
มันเป็นสายได้เสือเลย
เออ
อืม
จะไปก้อนนี้น่ะ ตั้งจะไปก่อนตลอดเลย ทุกท่า ตะก่อน
นี่ทุกคนกำลังตั้งใจดูตัวเองมากครับ ดูนะครับผมว่ามีข้อผิดพลาดอะไรไหมนะครับผมตอนอยู่บนเวทีหมอลำซิ่ง ตอนนี้เปลี่ยนเป็นคอนเสิร์ตแล้วนะครับผมคอนเสิร์ตโตเกียวนะครับ
โตโตเกียวคอนเสิร์ต
โตเกียวคอนเสิร์ตเนาะ
ว้าวทำไมพี่กีกล้ามใหญ่จังเลยครับผม
สั่งไป บอลแล้วสั่งไปก็เบิ้ลกับสองแสน
อ
ทำไมกืล้าม
ม
ทำป้ายใหม่หมดเลย
แน่นจังเลยครับพี่กีครับ
ทำป้ายใหม่นะครับผมป้ายยังก่อน
โตเกียวคอนเสิร์ต
บ่อยหรือเปล่าครับเนี่ยออกกำลังกายแขนนะครับกล้ามแขนเป็นแน่นๆเลยครับผม
โตเกียวคอนเสิร์ตนะครับผมจะได้ไม่ไม่มีหมอไม่มี ลำซิ่ง
มันมันมันเป็นคำที่กว้างแมนพี่น้องมันเป็นคำที่กว้าง
อืม
เพราะว่าคำว่าลำซิ่งมันต้องมีลำซิ่งแต่คำว่าโตเกียวคอนเสิร์ตมันจะมีทั้งลำซิ่งวาไรตี้ลูกทุ่งหมอลำอ่าอ่าสากลสากล
อืม ทาง
<laughs> สากล
สากล
แล้วคนเงียบเนาะ
สากล สากล
ที่ไปสกลแล้ว
จะมีสากลด้วยอืมจะมี
แมน
หน้าขึ้นกล้องแล้วเนี่ย
แบบปรับให้มันทันยุคทันสมัย
หน้าขึ้นกล้องแล้วเนี่ย
แมนบอลเราลงทุนทั้งไฟทั้งจอโว้บน
หน้าขึ้นกล้องแล้วหล่อมากเลย
อืม
หลายล้านพี่น้อง
อืม
หน้าขึ้นกล้อง
ให้มันทันยุคทันสมัย
ระดับแปดลักคนแหละบอลละเหตุ
แต่ว่าก็มีเตยล่ามีอย่างทุกอย่างแต่ว่าก็สิเสริมเข้ามาพวก
มันปรับได้ตลอดเวลามันไม่มีขีดจำกัดมันเป็นคำนิยามที่คำว่ากว้างขึ้นกว่าเดิมไม่ใช่ที่แบบว่าลำซิ่ง
อืมแมน แมน เออ
บอแมนลำซิ่งสอดแจงบอแมน
ลำซิ่งนี่มันก็สิตอนเดียวแม่นบ่เออ
เราทำงานแค่ห้าชั่วโมง แม่พี่น้อง พี่น้องเสียไปปิดวีกันสี่ก็เล่นเล่นตั้งแต่ทุ่มหนึ่งหอดเที่ยงคืนแต่เป็นเขตกทมเพิ่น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 ใหม่เลยเที่ยงคืนเนาะ
อืม
ก็เล่นได้ห้าชั่วโมงเต็มพี่น้อง
อืม
เวทียังไงอลังการกว่าเก่าไปไฟเนี่ยว่าอลัง
โตเกียวคอนเสิร์ตอืม
ไปไงแห้ง
พจกรหล่อหน้าใสประทัน ผมนี่หนาบ่ค่อยใสครับเพราะว่าผมอาบน้ำดูแต่ว่าพจกรนี่เราอาบน้ำบ่ดู เราก็เลยหน้าใส
บอบอบอ
แต่ว่าหน้าเจ้านี่เนียนเนียนนี่ดิเจ้าไปใส่อีหยังวะ เนาะหน้าไม่เนียนครับ
เป็นคนผิวพรรณดีอยู่แล้วนะ
เอ้ย แต่ว่าขั้นเจ้า บ่ถือแต้นตอดนี่เจ้ารอคักได้นี่นี่มันบวมย้อนถือแต้นตอดนี่นี่ นี่ พี่น้องครับ
อะไร
มันบวมย้อนถือแต้นตอดนะครับแต่เก่าบ่ได้เป็นแล้วนี่ดินี่ แต้นตอดเมื่อคืนนี่เวือบขึ้นมาเลยแหม่ นอนหลับตื่นขึ้นแบบตกใจเลยล่ะ
จะได้ปลูกหมูเนาะหมูบ่ตื่น
เออตัวเด็ดปลุกงูตัวเด็ดปลุกงูมาเบิ่งแหม่อืม ผู้ที่จังอยู่ขอนแก่นนะครับผม ผู้ที่จังขอลานะครับผมไปศึกษาร่ำเรียนนะครับผมมือสองมือนะครับผม
นี่ไงเขาแบบมีเพื่อนเหรอเนี่ย
บ่ได้หยอกแรงครับผมก็หยอกกันนั่นนี่ครับ นี่
การทำเหรอ
เดี๋ยวต้องเป็นด้วยนะเดี๋ยวต้องเป็นด้วยนะ
พอแกรู้ตัวตัวเองผิดแกจะหันมามอง
สกายกินนี่กับอะไรด้วยเนี่ย
ไม่รู้ตัวเลย
โบดมาใส่แบบโบด
สกายแพ้กุ้งนะครับผม
เอาไงมันสลับมัน
ลุงเปิดเมนู
จังหวะมันสลับยากนะ
เปิดเมนู มีแต่กุ้งไม่ได้
เพราะแบบมันติดไปแล้วอ่ะ
ไม่หนีกับพี่กุ้ง
ทุกวันอ่ะพี่พี่ก็จะเต้นแบบ
กินในตะพัดเผ็ดกบกับกัน
นับจังหวะแล้วก็เต้นยกอะไรขึ้นเลยแต่ว่าพี่อย่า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 เท้า
อันนี้แหละ กับปลาหมึก
น้องสกายแพ้กุ้งนะครับ
แห่เขาพร้อม
ว้าว
แล้วรู้ตัวไหม
ไอ้แพ้เขาบ่
ไอ้แพ้เขา หรือใจเจ้าอุ้ยเขาบอกว่าลองเพลงในภาคเขาจะได้เมียเถาเนี่ย
เอา
เสียงมาถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ยัง แสดงว่าสิได้เมียเฒ่าที่สั่น
แม่น
มักอยู่ว่าผู้เฒ่า
มัก
เอา คือมักคือไอ้
เฮ้ยเขาแกล้งกับไอ้ไป
เป็นหยังคือมักผู้เฒ่ามันสาเหตุแล้วขอสาเหตุเป็นหยังคือมักผู้เฒ่า
ฮะ แซ่บเฮ้ย
เอา
อีหยังวะ มันมีสาเหตุก็ยังบอกพร้าว
เป็นหยังสาเหตุยัง
เขาบอกว่ามะพร้าวยิ่งแก่ยิ่งมันยิ่งอร่อยเนี่ย
อันนี้มันเก่าแล้วคำนี้
ฮะ
มันเก่าน่ะเอาหาคำใหม่ซะ
หาทำไมวะ
คือเอายังให้มันมั่นก่อน ให้มันมั่นก็บอกพร้าวนะเอา
กะทิแตกมัน
ฮะ
กะทิแตกมัน
กะทิแตกมัน
แมนกะทิแตกมันเขาบอกว่า <coughs> ยิ่ง อายุเยอะยิ่งมีประสบการณ์ อ่าเลยเนาะ
ไม่ได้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 
เฮ้ย
คือ เขาอาจสิว่าท่านได้ง่อยคือเขากันอะไรนี่
เฮ้ย
เฮ้ยแมนวะ
เขาเขาอาจสิว่าท่าน รุ่นรุ่นเด้อ
เออ
เออ เขาต้องเก็บเกี่ยว
เออ
เฮ้ย
ร้านไหนน้องก้องมากันหน้า
ขึ้นฟ้าเลยเหรอ